นี่มานี่ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เปล่าใส่ไว้กลัวมันลงน้ำแล้วมันว่ายแล้วเหนื่อยไงก็เลยใส่ชูชีพไปก่อน ให้มันใส่ชูชีพไปเลย
มาไม่ลงนะ นะ
เนี่ยเดินย่องย่องอยู่เนี่ย
ฮะ มาเด้นลงน้ำ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยมานี่ดิ
เห็นไหมมันจะไปไกลๆเรื่อยๆไงก็เลยให้มันใส่ชูชีพไปเลย
มานี่
สวัสดีค่ะมาต่อจากเมื่อกี้เนาะ
มีตัวอะไรปะเนี่ย
อัน อ่าอันนี้ที่พักพวกเรานะคะ นี่พี่เฟ่พี่เฟอร์ลงเปล่า
เฟ่เฟ่มาเฟ่มา
อ่าแล้วมีอะดีดอกอ่ะ ไม่ให้ลง
ขี้เกียจเป่าขน เออ
นี่ไงลงแล้วเนี่ย
ไปป่ะมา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 เร็วมามา
เป้าลูกมาแล้วเร็ว มาเปล่า
เค็มป่ะเค็มไหม
ไม่รู้ลึกไหมแต่ใส่ไว้ก่อนกลัวจ่อยมัน กลัวจ่อยมันว่ายว่ายแล้วเหนื่อย เอาลงต่อค่ะ
โอ้ยไปไหนมองขึ้นฝั่งนู้นนะ
มันอยากวิ่งมันอยากวิ่ง
อย่าวิ่งชายหาด
เออมันอยากวิ่งชายหาด
โอ้ตามไม่ทันแล้ว
แม่ไม่ทันแล้วค่ะ
ตามไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
ยังเดินดีกว่า อาเบิร์นอยู่นี่นะไปแล้วนะ
มันวิ่งมันว่ายเป็นวงกลมแล้วทุกคน
รอบเกาะแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่เหนื่อยเหรอ
รอบเกาะแล้ว
ถามว่าแม่โอ๋ว่าไม่เหนื่อยเหรอ เดินตามรอบเกาะแล้วมันคงอยากวิ่งชายหาดอ่ะ อากาศไม่หนาวนะไม่ต้องห่วงนะเริ่มร้อนแล้วด้วยค่ะ เริ่มร้อนแต่ว่ามันมีลมตลอดเลยข้างหลังเป็นภูเขานี่เห็นไหมข้างหลังที่พักเราเนี่ย เป็นเขานะ
ไปไหนนี่ หยุดก่อน ป๋าจะล้ม
นะลงน้ำเนี่ย ตัวเดียวไงพี่เขาลงกันก่อนแล้วพี่เฟอร์พี่เป้เขาลงแต่เช้าเลย เขาดำน้ำด้วยค่ะ
เนี่ยหาอะไร
ดำน้ำด้วย
หาปูหาปลากินเหรอ ไปลงเรือดีกว่า
ไปลงเรือป่ะพอเพลิน
เอาเพลินขึ้นมาข้างบนนี่ข้างบนมาข้างบนเอาเพลินมาข้างบน
เร็ว มาเร็ว อ่าชมหน่อยเออค่อยๆนะ เก่งมาก
ตามไม่ทันวัน อ้าวหมุนมา
แล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อ ไปดู อ่ะนิ่งนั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 ่งป่าถ่ายอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ